สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราเจอกันในหน่วย รักเมืองไทย เรื่องภาษาประจำชาติไทย เด็กๆรู้ไหมคะว่าภาษาประจำชาติไทยเนี่ยคือภาษาอะไร อ่า ภาษาทางการที่เราใช้กันก็คือภาษาไทยนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เรานะคะจะไปเรียนรู้เรื่องภาษาประจำชาติไทยนะคะ คุณครูพี่เมย์นะคะ มีเพลงกอเอ๋ยกอไก่มาให้เด็กๆฟังด้วยค่ะ ใครที่ร้องได้สามารถร้องตามได้เลยนะคะเด็กๆ
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราคอควายเข้านาคอคนขึงขังคอระฆังข้างฝางองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีซอโซ่ล่ามผีชอเชอคู่กันยอหญิงโสภาดอชุดาสวมพลันตอประตักหุนหันทอทานเข้ามารอทอมันโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอนเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอทุงแบกคนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนูควักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฟ้าทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบมอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราวว่าแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวขนองหอหีบใส่ผ้าลอจุลาท่าพยองออ่างเนืองนองหอนกคู่ตาโต
เด็กๆรู้ไหมคะว่าภาษาไทยเนี่ยใช้กันมานานเท่าไหร่แล้ว อ่า ภาษาไทยนะคะ ใช้มามากกว่าเจ็ดร้อยปีแล้วนะคะ เด็กๆ โอ้ เจ็ดร้อยปี ถือว่านานมากแล้วนะคะ เด็กๆ ภาษาไทยนะคะ กว่าจะเขียนออกมาได้แต่แต่ละคำนะคะ ก็จะประกอบด้วย พยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัว เช่น กอไก่ ขอไข่ คอควายนั่นเองค่ะ และจะประกอบไปด้วยสระต่างๆ เช่น อะ อา อิ อี อุ อู นั่นเองค่ะ และยังมีตัวเลขนะคะที่เป็นภาษาไทยด้วยนะคะเด็กๆ ภาษาไทยนะคะ ถ้าพยัญชนะและสระนะคะมารวมกันนะคะ ก็จะกลายเป็นคำต่างๆ ที่ให้เราได้พูดให้เราได้เขียนกันนั่นเองนะคะ เด็กๆ เด็กๆรู้หรือไม่คะว่าภาษาไทยเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทยเลยนะคะ เป็นคุณสมบัติทางวัฒนธรรม ซึ่งก่อให้เกิดเอกภาพนั่นเองค่ะเด็กและเป็นการเสริมสร้างบุคลิกภาพของคนในชาติให้เกิดความเป็นไทยมากยิ่งขึ้นนะคะ ภาษาไทยที่เราใช้นะคะ ใช้ในการติดต่อสื่อสารไม่ว่าจะใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นเด็กๆนะคะ ใช้พูดคุยกับพ่อแม่ ใช้พูดคุยกับคุณครู หรือใช้พูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ เพื่อให้เกิดการติดต่อและการสื่อสารที่ดีนะคะ และมีภาษานะคะเป็นเครื่องมือในการติดต่อสื่อสารนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เราได้เรียนรู้ภาษาประจำชาติไทยแล้วนะคะ อ่า ภาษาไทยมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เด็กๆ เพราะจะทำให้เรานะคะ สามารถติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นได้นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูพี่เมย์ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ